สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการหมอสันทันโรคนะคะอยู่กับคุณหมอสันใจยอดศิลป์และดิฉันพัฒจินตนกุลเป็นประจำทุกวันอาทิตย์เช่นนี้นะคะบ่าย
ครับ
3:30 นไปจนถึง 4 โมงเย็นเลยค่ะคุณหมอคะ
วัน นี้มี
วันนี้ดิฉันมีเรื่องที่จะมาจับโกหกวงการแพทย์กันเลยทีเดียว
เรื่องอะไรบ้าง ฮะ จับทั้งวงการเลยเหรอ
ใช่แล้วคุณหมอคืออย่างนี้ค่ะเขามีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะที่ใช้ชื่อว่า
<laughs> อ่า อ่า
The Great Cholesterol Lie นะคะหรือว่าถ้าหากแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือว่าการโกหกคำโตเกี่ยวกับคอเลสเตอรอลนั่นเองเขียนโดยคุณหมอโรคหัวใจชาวอเมริกันค่ะที่ใช้ชื่อว่าดวายลันเดลนะคะคุณหมอคนนี้เคยได้ยินชื่อไหมคะคุณหมอคะ
อ่าฮะ ฮะ อ๋อ รันเดล เคยได้ยินเคยได้ยินเขาเป็นหมอผ่าตัดหัวใจเหมือนกัน
เขาบอกว่าเราเนี่ยถูกสอนว่าโรคหัวใจเกิดจากคอเลสเตอรอลในเลือดสูง
อืม ฮะ
แล้ววิธีรักษามีวิธีเดียวที่ยอมรับกันนั่นก็คือการสั่งยาลดไขมันและการลดกินของมันๆอย่างเข้มงวด
ฮะ อืม
ถ้าทำอะไรนอกเหนือจากนี้ก็จะถูกตราหน้านะคะว่าเป็นหมอเถื่อน
อ๋อ
เรื่องนี้จริงไหมคะคุณหมอเปิดโอกาสให้คุณหมอได้แก้ต่างกันนิดนึงกับเรื่องนี้ค่ะ
โอเคโอเคโอเค อ่าจริง10%มั้ง
10% เองเหรอคะคุณหมอ
ไม่จริง90%เอาผมจับเป็นประเด็นนะ
ค่ะ
ประเด็นที่บอกว่าโรคหัวใจขาดเลือด เกิดจากคอเลสเตอรอลสูงเท่านั้นอันนี้ก็ไม่จริงหรอกเพราะวงการแพทย์เราไม่ได้ทราบว่าโรคหัวใจขาดเลือดนี้เกิดจากอะไรนะ
ค่ะ
เรารู้เพียงแต่ว่ามีปัจจัยเสี่ยง บุหรี่ไขมันความดันเบาหวานเป็นต้นถ้ามีปัจจัยเสี่ยงพวกนี้ก็จะเป็นโรคมากขึ้น
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สองที่บอกว่าการรักษาโรคหัวใจต้องยาลดไขมันเท่านั้น
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่จริงนะเพราะว่าหลักวิชาแพทย์ที่แพทย์ทั่วโลกใช้กันเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือหลักการจัดการปัจจัยเสี่ยงแน่นอนปัจจัยเสี่ยงคือบุหรี่ไขมันความดันเบาหวานแล้วก็จัดการปัจจัยเสี่ยง
อืม ค่ะ
แล้วเน้นที่การปรับวิถีชีวิต
อืม
ออกกำลังกายปรับโภชนาการ ยาเป็นมาตรการท้ายๆนะเป็นเพียง
อืม
ส่วนหนึ่งของกระบวนการรักษาไม่ใช่ทั้งหมดเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ที่ท่านพูดมาจริง 10%
แต่ฟังอย่างนี้แล้วคุณหมอดร.ลันเดนเนี่ยเขาซีเรียสเหมือนกันนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของยาลดหัวใจคือเขายังบอกต่อด้วยนะคะว่าคำแนะนำให้ใช้ยาลดไขมันในการลดอาการของโรคหัวใจนั้น
ฮะ อืม ฮะ ฮะ
ไม่จริงทั้งในเชิงวิทยาศาสตร์และไม่ถูกต้องด้วยในเชิงของศีลธรรม
อ่า
การค้นพบว่าการอักเสบของหลอดเลือดเป็นสาเหตุที่แท้จริงของโรคหัวใจได้กลายเป็นกรอบความคิดใหม่ในการจะรักษาโรคหัวใจ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
และโรคเรื้อรังต่างๆคำแนะนำทางโภชนาการที่ผ่านมานานนั้นเป็นเหตุให้มีการระบาดของโรคอ้วนและโรคเบาหวานที่ทำให้เกิดผลร้ายมากกว่ากาฬโรคใน
อ่าฮะ เอาโอเค อ่า อ่า
อดีตซะอีกค่ะทั้งที่คน
อ่า
25% เนี่ยกินยาลดไขมัน
อ่า
และทั้งที่เราเนี่ยลดการทานอาหารมันๆลงแต่ว่า
อืม
ทำไมคนอเมริกันเนี่ยก็ยังตายด้วยโรคหัวใจแล้วก็เบาหวานมากขึ้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนด้วยค่ะคุณหมอ
โอเค อ่า ฟังดูแล้วมีอยู่ประมาณ3ประเด็นนะ
อืม
ประเด็นที่1ยาลดไขมันเขาว่าไม่ดีผมแก้ต่างให้แล้วนะว่าหลักฐานวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาโอเคนะฮะประเด็นที่2ก็คือ
ค่ะ
ที่ว่า กระบวนการอักเสบเป็นพื้นฐานของโรคซึ่ง
ค่ะ
ฟังเหมือนกับท่านบอกว่าวงการแพทย์เนี่ยจับประเด็นไม่ถูกประเด็นที่ถูกต้องคือกระบวนการอักเสบของหลอดเลือดเป็น
อักเสบค่ะ
พื้นฐานของโรคไม่ใช่ไขมันแต่อันนี้ความจริงกระบวนการอักเสบ เนี่ยวงการแพทย์ก็ทราบมานานแล้วนะทราบมานานแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะว่าหลัก
อืม
ที่วงการแพทย์เขาใช้ทำเขาใช้หลักยังไงเอาคุณพัฒน์มาดูนี่นะ
ค่ะ ค่ะ
คือ อันนี้พูดถึงกลไกการเกิดโรคของ หลอดเลือดนะฮะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเส้นเลือดของเราใช่ไหมมีเลือดแล้วก็มีสารประกอบในเลือดรวมทั้งเม็ดไขมันเหลืองๆนี่เราวิ่งอยู่ในกระแสเลือดตลอดเวลา
อืม
เยื่อบุผนังบุหลอดเลือดมันจะเป็นเซลล์เรียงกันสวยงามอย่างเงี้ยนะฮะคือบุผนัง
ค่ะอันนี้คือปกตินะคะคุณหมอ
นะแล้วอยู่ๆมันก็หลุดลอกออกไปนะได้รับการบาดเจ็บไม่รู้อะไรนะไม่รู้อะไรทำให้มันหลุดลอกออกไปพอมันหลุดลอกออกไปเกิดแผลขึ้นมาก็มีอะไรมาสะสมนะฮะ
อ๋อ
ในบรรดาที่สะสมนั้นก็มาทำปฏิกิริยากันปึ้งปังปึ้งปังอันนี้คือปฏิกิริยาการอักเสบ
ทั้งไขมัน ค่ะ
พอมีการอักเสบเกิดขึ้นตรงนี้เม็ดเลือดขาวซึ่งเป็นตำรวจก็มาใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เพราะว่าการอักเสบมันจะดึงดูดเม็ดเลือดขาวมา เม็ดเลือดขาวมาก็จะมาเก็บกินพวกขยะต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกไขมันที่ล่องลอยมาตามกระแสเลือดมาพอกตัวนี้เม็ดเลือดขาวก็เก็บกิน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 
อืม ค่ะ
กินซะจนตัวเองนี่อ้วนนะฮะมีแต่ไขมันอยู่ในตัวเขาเรียกว่าเป็นโฟมเซลล์นะ
อืม
อ้วนแล้วก็สะสมกันอยู่ในนั้นอยู่ตรงที่มีการอักเสบนะ
ค่ะ
พอกพูนเป็นตุ่มนูนขึ้นมานะฮะนูนขึ้นมาจากผนังเนี่ยนูนออกมา นูนออกมาเรื่อยๆนะฮะทำให้รูของหลอดเลือดในแคบลงแคบลง
มันแคบลงค่ะ
แล้วณจุดหนึ่งไอ้เยื่อบุผิวตุ่มนี่ก็แตกออก
อ๋อ
ไอ้พวกไขมันนี่ก็ปริออกมา
ค่ะ
แล้วก็ พากันมาอุด รูที่มันตีบอยู่แล้วนะลิ่มเลือดต่างๆก็มาอุดก็ทำให้เลือดไปไม่ได้ก็เป็นเหตุให้เกิดหัวใจวาย
อืม อืม
อันนี้คือที่ว่าการอักเสบนำมาสู่โรคหัวใจขาดเลือด
ค่ะ จากที่ฟังคุณหมออธิบายมาเมื่อสักครู่นี้ก็สรุปได้ง่ายๆว่าการอักเสบเนี่ยทำให้เกิดโรคหัวใจแต่ก็ไม่จริงเหมือนกันที่ว่ายาลดไขมันเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไร
ใช่ อันนี้ไม่จริงเพราะจริงๆแล้วยาลดไขมัน
อืม ก็ช่วย
ช่วย
นอกจากนี้คุณหมอเขายังมีไฮไลท์ในเรื่องของโภชนาการที่เราต้องกินเป็นประจำทุกวันอยู่ด้วยค่ะคุณหมอเนี่ยเขาบอกว่าที่ให้กินอาหารไขมันอิ่มตัวต่ำและอาหารไขมันไม่อิ่มตัวสูงและคาร์โบไฮเดรตสูงนะคะเป็นการใส่สารพิษเข้าไปก่อการอักเสบต่อหลอดเลือดของเราทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรัง
ว่า โอ้ สารพิษเลยนะ
และเป็นโรคหัวใจอัมพาตอัมพฤกษ์ตามมา
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
นอกจากนี้เขายังบอกด้วยนะคะว่าหลอดเลือดถูกยัดเยียดด้วยอาหารคาร์โบไฮเดรตที่ผ่านกระบวนการผลิตแล้วและเรากินน้ำมันพืชที่มีโอเมก้า
อ่าคาโบ อ่า
6 เช่นน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันข้าวโพดน้ำมันดอกทานตะวันที่อยู่ในอาหารที่ผ่านกระบวนการผลิตมากเกินไป
โอเมก้าหก โอเคโอเค อ่า อืม
นั่นหมายความว่าเขาพูดชัดเจนเลยนะคุณหมอว่า
ไม่ดี
คำแนะนำโภชนาการที่ผ่านมานั้นผิด
ผิด
คุณหมอแก้ต่างว่ายังไงดีคะเรื่องนี้
<laughs> โอเค สามประเด็นนะสามประเด็นอันที่หนึ่งเราไปเปลี่ยนไขมันอิ่มตัวเป็นไม่อิ่มตัวเนี่ยผิดนะ
ค่ะ อืม
อันที่สองเราไปยุยงให้คนทานคาร์โบไฮเดรตมากขึ้น
อืม
ผิด
อืม
อันที่สามเราไปยุยงให้คนทานน้ำมันถั่วเหลืองเช่นน้ำมันถั่วเหลืองซึ่งเป็นไขมันโอเมก้า6เนี่ยผิดทำให้เป็นโรคนี่เขาว่านะถูกไหม
ค่ะใช่ค่ะ
แต่เราเอาประเด็นเดียวกันนะเอาประเด็นคาร์โบไฮเดรตก่อนนะ
ค่ะ
แป้งน้ำตาลการที่เราทานมากขึ้นมันจะทำให้เป็นโรคหัวใจจริงหรือเปล่าอันนี้เรามาดูกลไกของร่างกายนะผมจะอธิบายให้ดูกลไกของร่างกาย
ค่ะ
เวลาที่เรา ทานอาหารทุกชนิดไปนะไม่ว่าจะเป็นไขมันโปรตีนหรือว่าน้ำตาลเนี่ย
ค่ะ
มันจะไปเปลี่ยนเป็นเม็ดพลังเขาเรียกว่าอะเซทิลโคเอเป็นเม็ดพลังแล้วก็ไปให้พลังงานนะฮะ
เม็ดพลัง อืม ค่ะ
แต่ถ้ามันเหลือ มันเอาไปเก็บเป็นไขมัน เราก็พุงโตขึ้นโตขึ้น
อุ้ยนี่ดิฉันเหลือเยอะเลยนะเนี่ยค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้น ที่ว่า น้ำตาลหรือคาร์โบไฮเดรตมากขึ้นทำให้คนเป็นโรคหัวใจมากขึ้นอันนี้จริง
จริงอืม
จริงเพราะมันเหลือนะฮะ
ค่ะ
ถ้าเราทานให้พอดีมันก็ไม่มีปัญหา
อืม
ทีนี้ อันนี้คือประเด็นคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
จริง
ยังมีเรื่องไขมันไม่อิ่มตัวอีกรวมถึงเรื่องของ โอเมก้า 6 ด้วยคุณหมอ
เอาไปก่อน อันนี้ เรื่องมันยาวนะ <laughs> เรื่องมันยาว
ยังมีอีกยาวใช่ไหมคะ
คือประเด็นที่ว่าเราไปเปลี่ยนไขมัน อิ่มตัวเป็นไม่อิ่มตัวนี่มันเป็นวิธีที่แย่จริงหรือเปล่าและไขมันที่เรียกว่าโอเมก้า6อย่างน้ำมันถั่วเหลืองมันเป็นของไม่ดีจริงหรือเปล่าผมว่าวันนี้
อืม อืม ไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ทัน
ถ้าทันนี้ก็อาจจะไม่มีช่วงอื่นของรายการของเราแล้ว
เอาไป ว่ากัน ครั้งหน้า
สัปดาห์หน้าเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อนะคะว่าแล้วการเปลี่ยนไขมันอิ่มตัวให้กลายเป็นไม่อิ่มตัวแล้วก็ไขมันแล้วก็น้ำมันโอเมก้า
ดีไหม <laughs> โอเค ฮะ
6 เนี่ยมันจะไม่ดีต่อสุขภาพจริงหรือเปล่านะคะส่วนวันนี้เราก็ได้รู้ไปแล้วว่าการทานคาร์โบไฮเดรตเยอะๆเนี่ยมันก็ไปสะสมให้เกิดไขมันแล้วก็เป็นต้นต่อให้เกิดโรคหัวใจได้ด้วยเหมือนกัน
ครับ ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมคะช่วงหน้ากลับมาพาคุณผู้ชมไปชวนหยุดโรคกันนะคะแต่ว่าวันนี้จะเป็นโรคอะไรนะคะแล้วก็ผ่านพ้นโรคร้ายนั้นมาได้อย่างไรเดี๋ยวกลับมาติดตาม
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ ผมเป็นไขมันในเลือดสูงมานานแล้วครับ กินยาก็ไม่ดีขึ้นนะครับออกกำลังกายก็ไม่มีเวลาครับผมจะทำไงดีครับคุณหมอ
ไขมันในเลือดสูงเป็นสาเหตุทำให้เกิดโรคเรื้อรังหลายโรค จะรักษาด้วยยาเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างคนไข้กับแพทย์ ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบที่เรียกว่า TLM โปรแกรมปฏิวัติพฤติกรรมเพื่อต้านโรคเรื้อรัง ตามแนวความคิด Secondary Prevention เริ่มจากการปรับพฤติกรรมการออกกำลังกายให้ได้มาตรฐาน เปลี่ยนพฤติกรรมการกิน เรียนรู้การทำอาหารสุขภาพให้อร่อยถูกปาก จัดการความเครียดและลดพฤติกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ โดยจะมีการเซตกรอบเวลาและติดตามผลอย่างใกล้ชิดโดยแพทย์เจ้าของไข้เพื่อให้การรักษาสัมฤทธิ์ผลโดยเร็ว ผลตรวจออกมาดีมากครับ
จริงเหรอครับคุณหมอครับผมดีใจมากเลยครับเนี่ย
โรงพยาบาลพญาไทวางใจให้แพทย์เฉพาะทางดูแลโทร 1772
สวัสดีค่ะ ส่วนผสมหลักของเมนูในวันนี้คือ มนุษย์ ควรเลือกมนุษย์ที่ไม่อ้วนลงพุง เพราะโรคเพียบ รอบพุงจะต้องไม่เกินส่วนสูงหาร2
เกิน
ลดพุงก่อน ขั้นที่1เลือกกิน ลดทอด ลดมัน เพิ่มผักผลไม้ ขั้นที่2เดิน หรือแกว่งแขน แค่นี้ก็ได้หน้าท้องแบนราบน่ารับ
ไม่อ้วนลงพุง ชีวิตก็รอดปลอดภัย